สวัสดีครับต้นการนะครับ Rado Central Mega บางนาครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือ เอกลักษณ์ของ Rado นี่คือ Rado Diastar Original นะครับผม รุ่นยอดฮิตของ Rado ครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ มีการพัฒนาใหม่แล้วนะครับเริ่ม คิดค้นพัฒนาวัสดุใหม่ มาใช้กับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเช่นเดียวกันนะครับผม นี่คือ RADO Diastar Original ไซส์ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ จากไซส์ดั้งเดิม สามสิบห้า มิล รุ่นนี้คือ สามสิบแปด มิลนะครับ เปลี่ยนจากวัสดุทังสเตนคาร์ไบด์หรือว่าโลหะแข็งนะครับผม ตัวนี้ขอบตัวเลื่อนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับรูปทรงวงรีรูปทรงไข่รูปทรงจานบิน หรือ ที่ใครๆหลายคนนะครับมาหน้าร้านน่าจะบอกว่าหานาฬิกาที่โฆษณารถเหยียบเนี่ยคือรุ่นนี้นะครับคือเอกลักษณ์ของ Rado Diastar Original นะครับผม ซึ่งขอบตัวเรือนรุ่นใหม่นี้นะครับก็ใช้วัสดุ ที่เรียกว่า Ceramos นั่นเองนะครับผมซึ่งจุดเด่นนะครับ จุดแรกเลยนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับที่เราพัฒนา Ceramos ขึ้นมา ขอบตัวเรือนนะครับ ที่เป็น Ceramos กับสายที่เป็นสแตนเลสสตีลนะครับผม สีของเขาเหมือนกันเดะเลยครับผม เหมือนกันมากๆนะครับนี่คือการพัฒนาวัสดุใหม่ของ Rado นะครับ ซึ่งทำให้หลายๆคนนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่ค่อยชอบวัสดุที่เป็นไฮเทคเซรามิกที่เป็นสีดำหรือว่าสีต่างๆนะครับ เราทำวัสดุที่เรียกว่า Ceramos นะครับ เพื่อให้เหมือนสีของโลหะนะครับผม นี่คือการพัฒนาอีกขั้นของ เจ้าแห่งวัสดุนะครับนี่คือ Ceramos นะครับผมบนตัวเรือนขนาด สามสิบแปด มิลนะครับ unisex size นะครับ สำหรับรุ่นนี้เองนะครับบอกว่า ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ตัวเรือน สามสิบแปด มิล เครื่อง automatic อาร์ แปดศูนย์แปด การสำรองงาน แปดสิบ ชั่วโมงสูงสุด การใช้ชุด จักรกอกนะครับชุดใช้สายใยจักรกอกหรือว่าชุด balance spring นะครับที่เรียกว่า Nivachron นะครับ ซึ่งสามารถต้านทานสนามแม่เหล็กได้ก็ช่วยให้นาฬิกา มีการเดินที่ เที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับการพัฒนาอีกขั้นของ Rado นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมกระจกคริสตัล sapphire นะครับ มีการเจียระไนเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ ทั้งหน้าปัดนะครับทำให้ เวลาเราพลิกข้อมือนะครับนี่คือความสวยงามของ กระจกคริสตัล sapphire ต้นตำรับของอ่า sapphire ของ Rado นะครับผม ทำให้เรามองเห็นความสวยงามในทุกมิตินะครับเขาเจียระไนเป็น ทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆๆนะครับเหมือนเพชรเลยนะครับผม แล้วก็การเปิดโชว์กลไกแบบ skeleton นะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็สีด้านในก็ออกสีแบบเทาๆ anthracite นะครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของ Rado นะครับ การปัดแต่งลายลวดลายข้างในเป็นลาย เจ เอฟ ลายเจนีวานะครับผม แล้วก็ที่เห็นด้านในนะครับ มีเอกลักษณ์ของ Rado นะครับ นี่คือกิมมิคที่ เรียกว่าเป็น สัญลักษณ์ของ Rado เลยนะครับผมนั่นก็คือรูปสมอเรือเคลื่อนที่ได้นะครับบนพื้นหลัง สีแดงนะครับ ตัวสมอเรือจะเป็นสีทองนะครับผม ก็เม็ดทับทิมนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า เม็ดนะครับ เพื่อป้องกันการสึกหรอของเครื่องกลไกข้างในนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เองนะครับ ยังเห็นกระปุกลานด้วยนะครับตรงเวทนี้ ตำแหน่ง ห้านาฬิกานะครับผม แล้วก็เห็นชุดสายใยจากกรอบนะครับ ชุดควบคุมเวลาของระบบกลไกอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งเครื่องกลไกนั้นนี้อา Rado รุ่นนี้นะครับ การสำรองงานสูงสุดคือ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ การรับประกันของ Rado ตอนนี้ ห้าปีนะครับ กลไกอัตโนมัติทั่วโลกครับผม มาดู เม็ดมะยมนะครับ เอกลักษณ์ของ Rado นะครับ รูปสมอเรือ เม็ดมะยมใหญ่ขึ้นนะครับผมทำให้เราปรับตั้งเวลาขึ้นลานได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ยังแนบกับตัวเรือนเช่นเคยนะครับ นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Rado Diastar นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะไม่มีขานาฬิกานะครับ หรือว่า lug to lug จะไม่มีแล้วนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Rado Diastar อีกจุดหนึ่ง ก็การเชื่อมต่อสายนะครับ กับตัวเรือนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็เปิดโชว์กลไกนะครับ แล้วก็ใช้กระจกคริสตัล sapphire ให้เห็นกลไกนาฬิกาแล้วก็เห็นโรเตอร์รูปทรง ออกรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับผม นี่คือ ชุดโรเตอร์นะครับ ช่วยสำรองงานอัตโนมัติให้กับกลไกอัตโนมัติรุ่นนี้นะครับผม สายนะครับเป็นสายแบบ S-Link นะครับ แล้วก็การ ปลดแบบ Easy Clip นะครับผม มีตัวให้ปลดแบบ Easy Clip เลยปลดได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่อยากจะ custom นะครับผมอยากไปใส่สายที่เป็นสาย อ่า mirrorless ที่เป็นสายถักนะครับผมกับรุ่นที่เป็นครบรอบ หกสิบ ปีก็สามารถ หาสั่งซื้อได้ที่ศูนย์บริการของ Rado นะครับผมมาปรับเปลี่ยนสายได้ไม่ว่าจะเป็นสายหนังนะครับ ก็ลอง custom ได้นะครับผม สายในการเป็น stainless steel นะครับ เป็นแบบ S-Link นะครับผม มีการขัดเงาแล้วก็ปัดเงานะครับ ก็คือเงาสลับด้านนะครับผม บริเวณตรงกลางก็จะเป็นการขัดด้านๆนะครับ เห็นด้านข้างก็จะเป็นสาย stainless steel แบบขัดเงานะครับผม นี่คือลูกเล่นของสายการรุ่นนี้นะครับ ต่อด้านหลังบานพับนะครับนี่ก็มีโลโก้ของ Rado นะครับผม ก็เป็น butterfly นะครับ บานพับล็อกแบบสามทบ ใช้วัสดุเป็น stainless steel นะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ แบบนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้ก็เป็น Butterfly ทุกรุ่นนะครับผม ก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับที่เป็นสายบางนะครับผมของ Rado Diastar เองนะครับผม รุ่นนี้นะครับยังได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคย แล้วก็มีคำว่า Diastar นะครับนี่ น่าจะตีพิมพ์ไว้ที่กระจกนะครับผมแล้วก็ Rado เป็นตัวเขียนสีขาวนะครับผมนี่ก็คือสัญลักษณ์ของรุ่น Diastar นะครับจะเป็นตัวเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมีการแต้มพรายน้ำ Super Luminova มาให้ด้วยนะครับ บริเวณ Index หรือว่า marker นะครับผม สีฟ้า ทำให้เราอ่านค่าเวลาได้ได้ในที่ที่มีแสงน้อยหรือในที่มืดนะครับผมแล้วก็บริเวณปลายเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงนะครับ นี่คือความสวยงามของ Rado Diastar นะครับ เป็นรุ่นที่เป็น signature เป็นลายเซ็นของ Rado นะครับผม ทำให้คนรู้จัก Rado Diastar นะครับ กับการใช้วัสดุที่เป็นกระจกคริสตัล sapphire รุ่นแรกแผ่นแรกของโลกนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนจากรุ่นปัจจุบันมาสู่รุ่นก่อนมาสู่รุ่นปัจจุบันนี้นะครับผม ก็เป็นวัสดุ Ceramos กระจก sapphire มีการเจียในเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับผม สายเป็นสาย S-Link สายใหญ่ขึ้น ลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับผม ข้อมือของผมก็ หกจุดหก นิ้วนะครับ ตัวเรือนนาฬิกา สามสิบแปด มิลครับ ลองดูซิว่า เป็นไซส์ข้อมือที่มาตรฐานนะครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ขนาดตัวเรือนเป็น สามสิบแปด มิล unisex size นะครับ สังเกตนะครับเวลาเราพลิกข้อมือนะครับกระจก sapphire ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับก็จะสะท้อนเล่นแสงได้สวยมากๆครับ รู้สึกว่าผม ปรับกล้องยังไง เวลาเขาโฟกัสแบบมืดมากมืดมาก สาย S-Link นะครับเป็น stainless steel นะครับ หากสนใจรุ่นนี้นะครับมีสองสีนะครับสีเงิน แล้วก็สีทองนะครับก็เป็นสียอดฮิตของรุ่น Diastar เลยครับผม ลองมารับชมมาขึ้นข้อมือ กันได้นะครับที่เคาน์เตอร์ในการาโดแผนกการชั้นหนึ่ง central megabangna ครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ